จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆทั้งหลาย ยายศรีออกมามื้อนี้ เมื่อวานนี้สิบอกฟัง เมื่อวานนี้ตกเวที <laughs> ว่าสิไลฟ์สดอันทักทายเพื่อนๆพะนะ จังใดก็ว่า เอาอันเป็นอุทาหรณ์ด้วยค่ะเพื่อนๆจ้า อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ อย่าหาทำ ยายศรีสิมาบอก เมื่อวานนี้ยายศรีสิขึ้นเวทีทักทายกับเพื่อนๆพะนะ จังใดก็ว่า เอาอันถ่ายเทื่อแรกอันกล้องมันบ่ชัดปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปอันจักว่าสมองอีหยังบุ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อเพื่อนๆ 50 ปีแล้วก็เฮ็ดนั่นบิทิต <laughs> เขาเอิ้นเนาะ <laughs> น่ะปอกตะกัว <laughs> ภาษาฝรั่งเศส ไปเอาอันคิดได้จังใดซั่นเด้ ไปเอาอันผ้าน้อยๆแหม ไปจุ่มอันน้ำยาล้างเล็บแหมเพื่อนๆ น้อยหนึ่ง น้อยๆเดียวหนึ่งเด้ เอาไปเช็ดกล้องพะนะ ไปแอดแลดเพื่อนเอ้ย มัว เอาบ่คืนเลย พัง พังแก้บ่หายเลยค่ะ ก็เลยเฮ็ดบ่ได้เพื่อนๆจ๋า ก็ขอโทษขออภัยมาในขณะนี้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆที่รักทั้งหลาย นั่นล่ะ ยายศรีขอโทษหลายๆที่บ่ได้บอกกับเพื่อนเมื่อวานนี้ เสียดายว่าซั่น อารมณ์เสียเบิดมื้อ นั่นล่ะ ก็เลยมาบอกข่าว รอให้ยายศรีอันหาช่องทาง <laughs> ที่จะขึ้นเวทีใหม่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆจ๋า ใจเย็นๆเด้อ อย่าฟ้าวปล่อยยายศรีทิ้งเด้อค่ะเด้อ สู้ไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า ฮักยายศรีก็ฮักน้อยๆ ขอให้นานๆเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ มาบอกข่าวเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษหลายๆ นั่นแหละ ขอบคุณที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าที่มารับชม แล้วก็ที่บ่ทิ้งยายศรีเนาะค่ะเนาะ ยายศรีก็ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่จะเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็สู้ๆไปนำกันค่ะ นั่นล่ะ ส่ำนี้ล่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวกินน้ำนำกัน <laughs> ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปต่อไปจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย